จากการเป็นเทรนเนอร์มานะคะทำให้พบเลยค่ะว่าลักษณะของคนที่จะประสบความสำเร็จในการปั้นหุ่นในการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีประมาณนี้เลยค่ะ อย่างแรกคือเขาจะต้องจริงจังกับการออกกำลังกายค่ะ จะต้องกล้ายกเวทหนักกล้ายกแบบใกล้หมดแรงจริงๆ บางคนเนี่ยบอกว่าออกกำลังกายเยอะออกกำลังกายบ่อย แต่ถ้าเวลาไปเล่นเวทไม่ได้ตั้งใจเล่น ไม่ได้พยายามเพิ่มความแข็งแรง ไม่พยายามเล่นหนัก ไม่เล่นแบบใกล้หมดแรงเลย การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะสองนะคะจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ไม่ย่อท้อง่ายๆค่ะ คือต้องพูดตามตรงนะคะว่าในการลดไขมันเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยค่อยๆสะสมมันมาตั้งนาน ดังนั้นมันไม่มีทางที่มันจะหายไปภายในเวลาแป๊บเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงลดไขมันเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะลงทุกวันเป็นเส้นตรงได้นะคะ มันต้องมีทั้งขึ้นบ้างลงบ้างเป็นปกติ ซึ่งบางคนเนี่ยพอเห็นว่าน้ำหนักเด้งขึ้นมาบ้างก็อาจจะท้อแล้วก็เลือกที่จะไม่ทำต่อ ซึ่งอันเนี้ยส่งผลให้ไม่สามารถไปถึงผลที่เราต้องการได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะคือเราจะต้องเป็นคนที่มีวินัยทำอะไรสม่ำเสมอค่ะ คือถึงเราจะเล่นเวทหนักแค่ไหนเล่นใกล้หมดแรงแค่ไหน แต่ถ้าเรานานๆทีทำทำแบบไม่สม่ำเสมอเลยเนี่ยก็จะทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่ดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วินัยในการกินก็สำคัญเหมือนกันค่ะ เราต้องมีวินัยพอที่จะสามารถควบคุมปริมาณการกินของตัวเองได้ และอีกข้อที่ถ้ามีเนี่ยจะทำให้เราลดไขมันได้ง่ายขึ้นมาก คือเราจะต้องมีความเข้าใจในหลักการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจหลักการเนี่ยว่าต้องกินให้น้อยกว่าที่ใช้จึงจะลดไขมันได้ ถึงคุณจะกินคลีนสม่ำเสมอ แต่ถ้ามันดันเป็นแคลอรี่ที่เกินกว่าร่างกายที่คุณควรจะได้รับเนี่ย คุณก็จะลดไขมันไม่ได้อยู่ดีค่ะว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้ว่าควรจะกินยังไง ไม่รู้ว่าต้องออกกำลังกายประมาณไหน มาให้พวกเราช่วยได้ค่ะ โดยการสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ หรือจะคลิกลิงก์หน้า bio มาก็ได้ค่ะ